มาขอเป็นเจ้ามงเจ้าเมือเลยดแตเสียหลไยไม่ลงกับ่ถือไหเสียอะไรเหรอแต่ก็เสียเสียอรลงกัถึดีเลย้ให้เจนลงเดินโดข่อยจะได้มาขยอมขยยสมงเอาเลยหรอข่อยพส่นมากเล้ข่อยลงข่อยแทงถข่อยขยเยาเนี่ยนลงถึกสี่ตัวใหญ่คนน่ะ ก็เอาพื้นหัวจัดนะยังเปิปดพยยเจ๊หกสูเป็น,นแนมือเปิออกอันนี้เต็งที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแ้าอันนี้ต้วสี่ต่ำคุณเ็งไหมออเต็งที่ต้วสี่ต่ำโอ้สี่ไบเห ห่าละมืออ่ะช่มกินไปอีกต้นนี้แหละคันนิ่งแล้วก็ช่มกินเด้กินได้นั่เหยาเบาเยาเนี่ยนีะเศร้า้กินไพอได้ยังไรเป็นไปได้ไงเนี่ยเบาเย้เนาะเป็นไปได้ตไเอ่เต็งเซวกัดม่มทันตัวขันตั้มเยเต็งเย้สิไปเสี๊ยะ

sám chỗ nhiều tuyết giàu luôn tham ừ, à sám chỗ nhiều ừ, cái sám xong có tham cơ ông là khởi lung gì là khởi lung nhầm này sám xong nhiều nhưng mà sám xong nhiều Ừ. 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 เอาบ้าโมกดเท่กันยังไงก็ใหญ่เต็มที่ตาเอาบ้าโมเต็มที่ที่ตาเนี่ยครับเต็ตด้วยกันเปิดมันยรเปิดเบื้งตีลละเจ้าเย่ยมมากเลยเรียบร้อยเจ้าต้องรู้ปอกอีเพราะอะไรเพราเป็นยังเกือบตายเจ้าเหรอเกือบเรียบร้อย ใช่ตัวประม่าหาหกของมาง่าพีแล้วง่าพีแล้วง่าพีแล้วจะมือป๊อบทองตาเจ๊หกหกขอบคุณหลายๆายนะเจ๊ที่ใช้บริการหกหกวันหน้าก็เจอกันใหม่นะจ๊ะเอาว่าท่านอีเมือบอ่ะฮะเชื่อมเงนนิดจะบอกฟังบอกเงินเือช่ว

Buyết ừ, gì chữ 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 áo chữ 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 pha bạc chữ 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 อาปากเต็กดาวมีตังเต็งฟีม <c oughs> ออมีสีตสั้งหนี่ยุสทำเนี่ยคอยช่วยเสียเนี่ยเอางเ,เนอยผ่าตัวพาปากกันบบลเลยวนเนอ,อ่ะอะนา,ยยานาะหน่งสองสามสี่้าหกเ้าสิเดสอง่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบห้า ยังละหมื่นแปยังละหมื่นแเจ๊ยังละหมื่นแอันนี้เท่าไรปมื่นหนึ่งเต็มื่นหนึ่งต้นหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งหนึ่งสอ่หปดเก้นะครับอันนี้เต็งรีแล้วก็ยังเหลือสีต่ำอีกหมื่นสีตำยันำยนำเจ๊เจ๊เนยากไปเจ๊ย์สนใจ่าประมาณสามแสนได้แหบปานอีกห้าหมื่นละ นี่ๆ13 3มี3 0 0 0แหละ4 4ม0อีกเบิ้ดนึงครับของเก่วอีหยังเนี่ยขาปลา18ใบจ่ายให้ปลาให้ครบสปอนครบเลยดิเอ้าซื้อหกาจ้า่าย40,000อีกห0 0 0นนึงตดห0 0 0นนึงก็ได้าตัวเจ้าบ่จ่ายแ40,000เจ้าบ่เอาทุน่นึงดิาบ่ให้เด้อว่าสิบ่ให้ว่าซั่นเจ้าโอ้โห งินไล์มาสิบวให้เลาสิเมื่นหนึ่งเียเพิ่นพูดเลยเงินอักษรสามปีอยู่จันในหมื่นหนึ่งให้เาบาทได้เด็ดแล้วเลยบาตรนนี้ได้ละห้าร้อยด้ละอร่อยนอนเจ้าีตัวเนี้ยสี่หมื่นเนี่ยนะสี่หมื่นแล้วเอามาอีกสองหมื่นสี่แปดแสมี่แปดสี่สามสอง สี่หมื่นแปดสามอเฮ้ยแปดสามยี่สบาี่แปดสี่สิบสิบกับสี่หมื่นสามแปดสมี่แปดสี่ี่แปดนสิบสองหมื่นครมี่ได้ขายเท่าไหร่สี่หมื่นสี่หมาเอามาอีกสามหมื่นโอเค ครับเอ้ยโดนเต็มเต็มเต่งตั้ข่อยมาอีกเต่งตั้มแต่ยุ่งใจเจ้าอยากซีไปเอาข่อยอยากซีข่อยใจเพิ่นเรียบร้อยแล้วเจ้าทอานใจข่อยข่อยมาเต่งตั้เจ้าเหนียวเอ้โหเจ้าปดท้วงกับเต่งสีเนาะอะไรเออน้ำฟัง

ตัวนี้หกสี่สองเ็ 6, 4, 2. 2> ะหกสี่สองหกสี่สองสีสี่ดอหกสี่สองเอหกสอ่าเปิดเอาลุ้นเอียวอีกตัวแรกผมมั่นใจเอียวสองเมตรอ่าล 6, 4, 2. 2> <อ>้หกสี่้เดี๋ยวยดยเดี๋ยว,วเดี๋ยวีแล้วเจ๊เลยสอ่าห แปดเก้าสิบสิบใบแล้วเจอ่ะเบืองเน้าตัวที่ไบติดมันพอมีตัเด็งเต่าเลยเต็งตามเก้าพนอกนั้นบากิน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 อ่าเก้าันนึงเก้าพันวันนูกว่าเ็าไปถึงกเลย้ากเจ็ดเก้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแถมีอีกพันหนึ่ป่ะใจดี ยี้ดาวมาสองมือ้มีแต่ใจกใจออกระแจกระจเามึงถือมนดีกถูกเขาเมสินหนืสิ่ส่งสิน่อหกเกงกาเกงเงี้ยกางเกงก็เป็นเอาไปโอ้ยนอนกางเกงอีพอหต์กรจเด็ดีๆน้ เปิดเบี้ยงนาเบี้ยงนายโอ้ตายแล้วคอยพูดมีสมาธิเลยตายแล้วนั่งดีๆลุ้งจิ้งลุ้งก็ลงสามเอียวเดี๋ยวสิให้เป็นรถเก๋งเมื่อน่ะเม่อยากหรอได้นความมันเติมตามสามอ่ะเอาละมือนีสองสามจะใส่ยังไงกิน Họ nếu sẹo lúc bao thứ lúc rồi tổ tổ nó khản như gì vậy? hôm nay tổ tổ nó khản như gì? má sờ song này. si ba. ô สี่รับอันนี้เท่าไรนะหกพันอันนี้เท่าไรสี่ใบอเปิดหน่อยนะเอนนี้หกสามสองหกสามสอไปใส่ใส่องเก่ามั้ยอฮะมงเก่ามัแต่ตรงไหนที่เก่าชีดำเนี่ยสีตำเนี่ยว่ะเต่งชีอันนี้เก้าหกสองเนี้ยอืนี่ว่ะเต็งเลยอาเปิดบอะไรขึ้นม่ยอเรสี่เอสอง สองลวก็สหโอห้าที่สองห้าที่สองกัสรมางสิบเ็ดโอ้สิบเอ็ดคนในยางเลยสิบเอ็ดในโล่สิบเอ็ดคนยงจ็ถึงก็ดดิงอะล่ะ้าวพกสองะเจ้ากับคอยก็เสียแค่อันเนี้ยเิดงเดี๋ยวเนี่ย้าวกสองเนี่ยก็เพิต้องคอยเสียสามหมื่นสามหมื่นส่รวมทุนเด้อันนี้หนึ่งมืนอัะนี่ยหนึ่งมื่น ให้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแจ็ดเก้าสิบเอ้าสามหมื่นพอใคว่าสิบเอ็ดสิบเอ็ดมาหกมาหาสี่สองฟังนลยโอ้ยยกกลนขึ้น 喂来。啊，妈，饭。

บบ่ได้นะนั่นๆ3นั่นน่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่บ่เออตัวนี้บ่บ่ปานี่ของนี่ของปานี่บ่อันนี้อื20,000แล้วนะก็คออันนึงปานึง20,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่บ่ของเจ้าไปหา5 2อย่าของเจ้านี่อันนั้นเป็น30,000เด้อ30,000 40,000 ห้าหมื่นหกมื่นอันนี้ของปลาเนาะไม่อันนีเก่งนี่เก่งสีน่นี่ละหนึ่งสองสามสี่ห้นมื่นของปลาได้ของปลา่นึ่งสองสามสี่ห้าหกเดแปดเก้าสินี่ของป้านา่งสองสามสี่ห้าหกเ็ดแปดเก้าสิบสหมื่น,น, 4, น,อบบนของปา 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, ลปาเนาะสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่้าหกเจปดเสิบหนึ่ 5 6 7 8 9 0 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 0 3 0 5 6 7 8 9 0ของของปาของเจก4 5 6 7 8 9 0อันนี้ของเจต่1234567890งเดี๋ยวอันนั้นเอาไว้ก่อนอันนี้ ใจแผลแรกซะก่อนใจเตียงก่อนอันนี้สองเยวมันเท่าไหร่ก่อนสองเย็บจะไปซีใบแม็นวะเ้าแต่พ่อได้ไหมแ่ตัืหนึ่งละสองแต่ไม่ได้สองยังไงเอยแผ้แรกซะก่อนแผ้สองเจเอาแผ้แรกเแหมื่นเดียวแผ้ที่คอยแยกเจ้กเอาคอยจ่ายจ้าคอยจ่ายป้าไปแล้วเจ้าก็ต้องรับผิดชอบของป้าเจ้าขอจากวันเนี่ยเจ้าออกจากเก่งซีนั่นเจ้าก็ต้องรับผิดชอบซีไปแต่า่าขอยจายของป้าไปแล้วก็เพราะว่าเจ้าต้องรับผิดชอบตัวนี้ ขาจะเอานี่เอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 36,000ยังไงคอยก็เอาทุนให้เจ้าดิครบกระจายแค่30,000เออแล้วก็ตียว1 2 3 4 5 6 เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองทนีา่หกเจ็ดแปดไปยี่สิบเนี่ยอาหกหนึ่งสองสามสี่าหเด้อันีปิหาสิบหกสตอันนี้เต็งตาม,ตามเมต็งตามหนึ่งสองสามสี่ห้าห เจ็ดแปดเก้าสิบสดสามิบสี่สิบห้าสิบหกเดีกยี่อันนี้เ้าครบหนึ่งสี่หมื่นตมเหนึ่งสองเอตามย 1, 2, ตามยใจไปแล้วตอยากตายมากห่งสองหมื่นตามเบลหายใจไปแล้วครบแล้วครบเบิแล้วเหลือเหลือรอ,อบแรกนนอี้ากี้แปย Educate cháy sưu vít hai mươi một. Educate cháy sưu vít hai mươi một. Educate đi tầm Ừ đi tạm một tí 3ột bay ột máy tía eo เนี่ยนะเอา hộp หกซุงิงสีก็ได้หกซุงทิงสเอามาเตกตามพาปากเลยนี้เออหกซุงทิ้ง4ีนะใจเจ้าเพิ่งจะฆ่าไปตีสองดอกหกซุงติงสีจ้าไปยุผพาปากอืมคืออยอันนี้ก็เสียนะตุ่งนี้งัีหนงหนึอันนี้ภาียกัย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดจุดเจดจุดเก้ายี่สิบสองมื่นหนึ่งสองสามสี่หอ่ะสามหเจ้าสิบอ่นึงเนาะ เมื่อหนึ่งคอยเสียมื่อหาะอะไจมืตัวเต็งม,มันอะไรพยยเนี่ยวะตัวเต็ง่อะไพยายาเนยวะเสียมื่นหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสบเอาม่นวะเจ้าอะไรขยับตัวเต็งงันเนาะเ้อ่ไ้ววขยับขยิ่เือตรง เจ้า <variance, S 2> ้องใจเพิ่นไปเจ้าจองใจเจ้า้องใจติงซีป้าไปสามหมื่นันนั้นมื่นหาแล้วเขาจ่าใหมื่นหาเจ้าสออีกมื่นหาจะจ่ายสามหมืเอุเดคุค้าทุนอีก